สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกับเรานะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน เป็นของที่เห็นกันบ่อยๆ แต่เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงประวัติมันเท่าไหร่ ใช่ครับ นาฬิกาทรายนั่นเอง วันนี้เราจะอ้างอิงเนื้อหาจากบทความเรื่อง นาฬิกาทราย ประวัติศาสตร์ และการเดินทางของเวลานะครับ มาดูกันว่ามันเริ่มต้นยังไง ใช้ทำอะไรแล้วความหมายลึกๆที่ซ่อนอยู่คืออะไร เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อจะมาลองแกะรอยดูว่าทำไมของง่ายๆ แค่นี้ ถึงอยู่กับเรามานานเป็นร้อยๆ ปีเลย แล้วก็มีบทบาทที่คาดไม่ถึงเยอะแยะเลยครับ น่าคิดนะครับว่าของธรรมดาธรรมดานี่มันสำคัญยังไง เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ในยุคกลางของยุโรปนู่นเลย ประมาณศตวรรษที่ แปด หรือ เก้า ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเขาเริ่มใช้กันทำไมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ร่องรอยเก่าแก่สุดก็คือช่วงนั้นแหละค่ะ ศตวรรษที่ เก้า ในยุโรป เออปัญหาใหญ่ตอนนั้นเลยก็คือการจับเวลาค่ะ โดยเฉพาะเวลาออกทะเล คือนาฬิกาแบบอื่นๆ สมัยนั้นนะคะ มันยังไม่ค่อยทนกับสภาพบนเรือที่มันโคลงเคลงไปมา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันไม่เสถียรพอ
ใช่ค่ะ นาฬิกาทรายเนี่ย มันใช้แรงโน้มถ่วง ไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อน ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดี หลักๆเลยนะคะก็คือใช้ในการเดินเรือ ใช้คำนวณเวลาเดินทาง หรือบางทีก็ใช้กะความเร็วเรือ
โห ใช้กับความเร็วเรือยังไงครับเนี่ย
อ๋อ เขามีวิธีค่ะ คือจะใช้คู่กับท่อนไม้อันหนึ่งที่ผูกเชือกเป็นปมๆ เรียกว่า log line โยนลงน้ำไป แล้วก็นับว่าเชือกไหลออกไปกี่ปม ตอนที่ทรายในนาฬิกาไหลหมดพอดี
อ๋อ เป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากเดินเรือนะคะ พวกนักบวชก็ใช้กันเยอะค่ะ เอาไว้จับเวลาสวดมนต์กำหนดเวลาทำพิธีอะไรพวกนี้ ความง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเนี่ยแหละค่ะ ที่มันเหมาะกับยุคนั้นจริง ๆ
น่าสนใจมากครับ จากที่แก้ปัญหาเฉพาะทางเรื่องเดินเรือ กลายเป็นว่าพอเข้าศตวรรษที่ สิบสี่ เหมือนมันจะแพร่หลายมากขึ้น เริ่มเห็นตามบ้านตามชีวิตประจำวันทั่วไป ตรงนี้มันเปลี่ยนไปยังไงครับทำไมคนถึงเริ่มใช้กันเยอะขึ้น
การใช้งานมันก็ขยายวงกว้างออกไป จากเรื่องเฉพาะทางก็มาสู่เรื่องในชีวิตประจำวันมากขึ้น เราก็จะเจอว่ามีการเอาไปใช้จับเวลาทำอาหารในครัว
อ๋อ เหมือนที่เดี๋ยวนี้บางทียังใช้ต้มไข่อยู่เลย
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย หรือบางทีก็มีงานที่ละเอียดขึ้นหน่อย อย่างเช่นเอ่อควบคุมความสว่างตะเกียงในหอนาฬิกาบางที่ ให้มันสว่างเข้าเท่ากันตลอดคืน คือต้องยอมรับว่ายุคนั้นถึงจะมีนาฬิกาแบบอื่นบ้างแล้ว แต่นาฬิกาทรายมันก็ยังเด่นเรื่องความสะดวก ไม่ต้องดูแลอะไรมาก แล้วก็เอ่อแม่นยำพอใช้ได้เลยค่ะสำหรับงานทั่วไป
ฟังดูแล้วจากเครื่องมือบอกเวลาเฉยๆ มันพัฒนาไปอีกขั้น กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมด้วย ตรงนี้ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยนะครับ เราจะเห็นนาฬิกาทรายโผล่ในรูปวาดในงานศิลปะบ่อยมากเลยนะครับ มันมีความหมายแฝงอะไรอยู่เหรอครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือการที่มันข้ามจากการเป็นแค่เครื่องมือไปสู่สัญลักษณ์เนี่ย ในงานศิลปะนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นแนวแวนิตาส ที่เขาจะเน้นเรื่องความไม่แน่นอนของชีวิต ความไม่จีรังของความสุขทางโลกอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นตัวแทนที่แบบทรงพลังมาก ๆ ในงานแนวนี้เลย มันทำให้เราเห็นเวลาที่กำลังไหลผ่านไปกำลังหมดไป แบบเป็นรูปธรรมจริง ๆ คือมันจับต้องได้ เห็นเม็ดทรายร่วงลงไปเรื่อยๆ ก็มักจะอยู่คู่กับสัญลักษณ์อื่นที่บอกถึงความไม่เที่ยง อย่างหัวกะโหลก ดอกไม้เหี่ยว เทียนดับ หรือเครื่องดนตรี เพื่อจะย้ำความคิดที่ว่าทุกอย่างมันชั่วคราว เหมือนทรายที่ไหลไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก
เหมือนเป็นการสะท้อนความคิดของมนุษย์เกี่ยวกับเวลา ความตายอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนการครุ่นคิดของมนุษย์เรื่องเวลา เรื่องความไม่จีรัง แล้วก็ความหมายของการมีชีวิตอยู่
เราคุยเรื่องอดีตกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาถึงปัจจุบันบ้าง ในยุคที่เรามีสมาร์ทวอชมีนาฬิกาอะตอมที่เป๊ะสุดๆ เนี่ย นาฬิกาทรายมันดูเหมือนจะตกยุคไปแล้วหรือเปล่าครับ หรือว่ามันยังพอมีที่ยืนของมันอยู่
อืม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องมือบอกเวลาหลักแล้วนะคะ แต่เราก็ยังเห็นมันอยู่เรื่อยๆ นะ
จริงด้วยครับ ผมยังเห็นในครัวอยู่เลย หรือบางทีในห้องเรียนก็มี
ใช่ค่ะ ใช่ ในครัวสมัยใหม่บางบ้านก็ยังมีนะ ใช้จับเวลาต้มไข่ หรือในห้องเรียนใช้จำกัดเวลากิจกรรมเด็กๆ หรือแม้แต่ในพวกเกมกระดานต่างๆ คือบทบาทมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ จากเครื่องมือวัดเวลาจริง ๆ จังๆ กลายมาเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่มันจับต้องได้ มันทำให้เราเห็นการไหลของเวลาได้ชัดเจนดี
อ๋อ เป็นเชิงกายภาพให้เห็นเลย
ใช่ค่ะ บางทีเสน่ห์ของมันที่ยังอยู่อาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด แล้วก็เป็นนามธรรมมากขึ้น การได้นั่งมองทรายค่อยๆไหล อาจจะช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้เหมือนกันนะคะ
สรุปแล้ว การเดินทางของนาฬิกาทรายนี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากของจำเป็นมาก ๆ ในทะเลกลายเป็นของใช้ในบ้าน แล้วก็ไปไกลถึงขั้นเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่เรามองเวลาบ้างครับ
แก่นสำคัญเลยนะคะก็คือนาฬิกาทรายเนี่ยมันเหมือนเครื่องเตือนสติที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลัง มันบอกเราแบบเงียบๆว่าเวลาเดินไปข้างหน้าตลอดนะ ไม่เคยย้อนกลับ แล้วก็มีจำกัดด้วย มันเลยเหมือนชวนให้เราใช้เวลาอย่างมีสติ อย่างมีความหมายมากขึ้น ซึ่งประเด็นเนี้ยก็น่าคิดต่อนะคะ
น่าคิดต่อยังไงครับ
ลองคิดดูนะคะว่าการที่เราเห็นทรายมันไหลจริง ๆ ในนาฬิกาทรายเนี่ย มันให้ความรู้สึกหรือส่งผลต่อการรับรู้เวลาของเรา ต่างจากการที่เรามองแค่ตัวเลขดิจิตอลกระพริบพริบบนหน้าจอมือถือหรือนาฬิกาข้อมือไหมคะ
อืม ก็น่าจะต่างนะครับ มันดูจับต้องได้มากกว่า
ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือ ในยุคนี้เนี่ยมันยังมีของใช้อะไรง่าย ๆ แบบอื่นอีกไหม ที่ทำหน้าที่คล้ายๆ นาฬิกาทราย คือมันแฝงความหมายลึกๆ เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานอย่างกาลเวลาเอาไว้ ให้เราได้ฉุกคิดถึงมันในชีวิตประจำวันบ้าง